สัญญายังไงนะครับ เรื่องเวลามาถึงยังไงนะครับ อ่ะเอ้ยไอมีตังได้ยินไหม มีตัง
โอ้ครับครับ
ไอถ้าสมมติว่า3 วันถ้าสมมติเขาเล่นรีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่จบก็คือหลังรีก็ต้องเล่นเนาะหลังรีเที่ยงคืนอะ
ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อน3
3 วันใช่ไหม มันยังไง
วันถ้าสมมุติว่ายังไม่จบจะเปลี่ยนเป็นปลด limit ครับ
โปรลิมิตทุกอย่างเลย
ใช่
แล้วก็สองไฟด้วยไหม
สอง fight ยังไม่มีครับตอนนี้
อ๋ออ้าวแค่โปรลิมิตตำรวจหมอเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมหนูขอสรุปสัญญาค่ะระหว่าง21กับ อันแฟร์เนาะก็คือวันที่1สิงหานะคะจำนวนทั้งหมด30สินสงคราม7 ล้าน21 จะเป็นสีดำอันแฟร์จะเป็นสีเทานะคะชี้แจง21
ครับ
ได้ครับ
นิดนึงก็คืออันแฟร์เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วแต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องการเล่น story เดี๋ยวเขาจะใส่สีเทาไปก่อนอันนี้เราโอเคไหม
โอเค
21 โอเค
ไม่โอเคก็ หรือยังไงก็ได้ครับถ้า
เอ๊ะขออีกรอบได้ไหมครับขออีกรอบ
ก็คืออันแฟร์ตอนแรกเขาตอนเนี้ยค่ะเขาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วแต่ทีเนี้ยมี story เนี่ยเขาจะใส่สีเทาไปก่อนจะได้มองง่าย
ครับ ได้ครับได้
โอเคแล้วก็กิจกรรมห้ามเข้าแล้วก็บัฟตามกฎประเทศปล้นได้สิ่งที่ปล้นได้นะคะศพแคสรอบแรกลด5
ครับครับครับ ครับ
นาทีรอบสอง ผิดสัญญาจ่าย 3 ล้าน
อ๋อ ขอแทรกนิดนึงนะครับว่าไอ้กดเออนี่เปลี่ยนจากสามเป็นสองแล้วใช่ไหม
กด ครับ ใช่ค่ะรอบแรกลด 5รอบสองทันทีค่ะ
อ๋อโอเคครับ โอเคครับ
ผิดสัญญาจ่าย3 ล้านกฎประเทศตัดสินตามกฎประเทศกฎ TC รอบแรก3 ล้านรอบต่อไปคูณ2ถ้าไม่ปลด limit เนี่ยคาเท้าตำรวจ5หมอ8นะคะเป็นอันแล้วก็อันนี้คือคาเท้าเนาะแล้วก็ถ้าอุ้มตำรวจ15หมอ10สถานที่นัดพบเดี๋ยวจะส่งให้ในสัญญานะคะแล้วก็ต้องมีไฟแรกหลังจากเปิดประเทศ2 ชั่วโมงแล้วก็จะมีชี้แจงเพิ่มเติมฝั่ง 21
เนี่ยหลังรีได้เลยไหมครับเนี่ยหลังรี30
อะไรนะคะ
นาทีได้เลยไหม
30 นาทีหลังจากนี้ได้เลยเดี๋ยว
มันจะ2 ชั่วโมงยังไง30 นาทีดีกว่าไหมทีซี
ไม่หนูหมายถึงว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ
มันช้า
นัดไฟใหญ่อะ
อ๋อได้ครับได้ได้
แต่ว่าของวันเนี้ยเราจะมีไฟใหญ่หรือไม่มีก็แล้วแต่เราเลยแต่ว่าเดี๋ยวประกาศ
อ๋อ
story ก็คือเริ่มหลังจาก30นาทีนี้เนาะแล้วก็จะมีเรื่องชี้แจงก็คือ ผู้เล่นเปลี่ยนชื่อแก้ไขชื่อให้ตรงทุกคนนะคะปรับ 300,000 เนาะถ้าพบเจอแล้วก็จะมีกฎที่เพิ่มมาใหม่ที่ประกาศไปแล้วก็คือช่วง
ครับครับครับ ครับ
peak time อยู่ให้เกิน 50%จนกว่าจะถึง re server นะคะ แล้วก็อุ้มได้เลยนะคะถ้า restart ขึ้นก็ไม่ต้องปล่อยศพแล้ว แล้วก็เดี๋ยว EMP ฝั่ง21จะถือได้2ฝั่ง U เอ้ยฝั่ง21จะถือได้1 UF จะถือได้2เพราะว่ามี land นะคะแล้วก็จะมี EM
อ้าวมันทดลองใช้ไม่ใช่เหรอครับ EMP อ่ะ
ตอนนี้ให้ใช้แล้วค่ะแล้วก็จะมี EMP อันใหม่ที่
คุณค้ามาจากอะไรอ่ะ
ซื้อมาจาก GM ค่ะเขาขายให้
อ๋อมันก็ของเสกไม่ใช่เหรอครับ
เขาใช้เงินซื้อค่ะใช้เงินซื้อ
โห
ไม่ใช่ของเสกเหรอครับ
อ่า ไม่ค่ะใช้เงินซื้อ
เงินซื้ออะไรครับคุณก็ทำโต๊ะมาให้แก๊งคามไม่ดีกว่าเหรอ
อันนี้เขาให้ใช้แบบนี้ไปก่อน
มันจะได้ โอ้
แล้วก็จะชี้แจงเพิ่มเติมมันจะมี EMP อุ้มไม่ได้แต่ตอนนี้ TC ไม่ได้ขายแต่ว่าทาง
อ๋อวันก่อนถามว่าบอกว่าทดลองใช้ไม่ใช่เหรอครับ
หลังบ้าน อันนี้ค่ะกำลังจะบอกว่าหลังบ้านเนี่ย อันนี้ TC ไม่ได้ขายแต่หลังบ้านเนี่ยเขาจะให้story นี้เนาะใช้ฟรีนะคะแต่ว่าอันที่ซื้อก็สามารถซื้อได้ปกติก็คือจะมี EMP EMP บังคับลงรถกับ EMP รถพังนะคะ ก็คือเท่ากับว่า21จะถือได้2แล้วก็ Unfair จะถือได้3เพราะมี land แล้วก็เดี๋ยวส่งตัวแทนมาถือ EMP ห้าม trade กันแล้วก็กดข้อใช้อะไรเงี้ยค่ะสามารถดูเพิ่มเติมหรือว่ามาถาม TC ได้เลย
แล้วถ้าบอกผมใช้หมดผมซื้อได้มาซื้อได้เนาะ
ต่อวันค่ะ
ต่อวันใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
สรุปว่าของเสกไหมครับ
ซื้อค่ะซ
เสกอื้ยู่แล้วครับทรงนะผมรู้ผม
อมา
อ๋อคุณซื้อมาจากอะไรครับคุณซื้อมา
ฉลาดผมรู้
ซื้อมาจากหลังบ้านค่ะหลังบ้านเขาน่าจะคราฟมาหรือเปล่ามันไม่แน่ใจต้องลองถามเขาดู
จากอะไรครับ มีด้วยเหรอครับมาขอดูที่คราฟหน่อยได้ไหมครับ
หมายถึงหลังบ้านเขาทำมาค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับที่คราฟอะ
ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนกัน
ขอดูหน่อยได้ไหมครับต้นตอ
ต้องไปถามหลังบ้านเลยค่ะเพราะว่าเขาไปทำ
รั่วไอ้เหี้ย
คุณก็ถามมาสิว่าของเสกหรือว่าของอะไรอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงลองถามให้นะคะ
เออ
โอเคค่ะตอนนี้ก็ตามนี้เดี๋ยวสัญญาฝั่ง UF ให้ส่งให้ใครคะ
ทำไมพวกผมมาได้ครับ
โอเคฝั่ง21ส่งให้ใครคะ
ขอยืนอยู่ข้างหน้าคุณนะครับคนเดียว ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวส่งให้ส่งให้ใครคะคุณแจ็คกี้ส่งให้คุณแจ็คกี้หรือส่งให้คุณวินเทอร์
ไม่ของเสกหรือเปล่าครับผมจะไม่รับไง
ไม่ใช่ค่ะซื้อ
<laughs>
ซื้อมาจากอะไรครับ
ซื้อเอาเงิน TC ซื้อค่ะ
รั่วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว story จะเริ่มตอนประกาศเริ่ม story ตอนตี
ไม่
1นะคะ
ไอเรื่องของที่คุณให้ผมท่านเสกผมไม่รับนะเดี๋ยวเพราะว่ามันกลัวโดนแบนอะเดี๋ยว ของโจรอะ
อยู่จะของเสกมาให้เล่นได้ไงครับอันนี้คืออะไร
ไม่ใช่ของเสกค่ะ
<laughs>
TC ก็ซื้อมาเหมือนกันใช้เงินซื้อ
เย้เย้ หล่อ
โอเคเดี๋ยวตัวแทนเอา EMP เดี๋ยวมารับ EMP เลยเนาะลงชื่ออะไรให้เรียบร้อย สรุปสัญญา21ส่งให้ใครคะ
ใช่ครับใช่ อะไรนะ
story เริ่มตี 1สัญญา21ส่งให้ใครดีคะ
โดนปั่นเลยเฮียโดนปั่น
งั้นขอเบอร์หัวแก๊ง21ขอเบอร์คุณแจ็คกี้หน่อยค่ะ
โดนปั่นเลยเฮียโอ้โหที่ซีโดนปั่นพังเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวส่งให้คุณวินเทอร์ก็ได้ค่ะ จะได้เริ่มเลยไปเซ็ตของอะไรกันให้เรียบร้อย EMP ก็เดี๋ยวมาเอาที่ TC นะคะ ขอบคุณครับแยกย้ายได้เลยครับ
อะไรครับเขายังไม่ได้ตอบตกลงเลย
ฮะตก
ผมถามหน่อยทีซี
ก็ ครับว่าไง
EMP ในกิฟต์ให้เพื่อนได้เนาะ
ไม่ได้ดิ
EMP กิฟให้ไม่ได้ค่ะให้ได้เฉพาะคนที่ถือเป็นคนปักเท่านั้น
กลัวไม่ได้เล่นไงไอ้เฮียมึงก็หน้าที่นั้นไปดิ
อ้าวแล้วทำไม GM คิดเขาบอกปักได้
GM เขาพูดผิดค่ะเพราะว่า EMP มันอยู่ในส่วนของธุรกรรม
ครับ
TC
เอามาแล้วใช่ปะ
อ๋อได้ผมได้คนเดียวเลย
เดี๋ยวรอรับ
ใช่ค่ะเรา 21 จะเอารถประมูลไหมคะ
ของเสกอะนะ ของเสกเอาไหมของเสก
21จะเอารถประมูลเพิ่มไหมคะเช่ารถประมูลเพิ่มไหม
ตอนนี้ยังก่อนนะ
โอเคลอง
ได้กี่คันครับ
ได้คันเดียวค่ะ อันแฟร์เขาจะถือ4คันเราถือไปแล้ว2ถือเพิ่มได้อีกคัน
ไม่ผมแสดงว่าสล็อตผมว่างหนึ่งใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
คืออะไร
คือมันไม่ได้แล้วก็คือคุณถือ4ใช่ไหมเขาถือ2เขาจะเช่าเพิ่มได้อีกคันหนึ่ง ในกรณีที่
ไม่สล็อตมันเต็ม5ไม่ใช่เหรอรถ
ตอนนี้ให้หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอีกแก๊งหนึ่งเขามี5ค่ะ
โอ้
เขาจะถือได้4อ่ะสมมติว่าอันแฟร์มี5 21ถือได้4แต่ตอนนี้อันแฟร์มี4 21จะถือได้3แล้วเราก็เดี๋ยวเราลองไปคุยกับ TC ด้านบนดูก็ได้ค่ะว่าจะเช่า
พี่ใหญ่ครับไอ EMP นี่เสกมาให้พวกผมเล่นเหรอ
ใช่
ไม่แต่แก๊งอื่นก็เล่นแล้วนะพี่
นั่นแหละมันเป็นของเสกหน่วย
เช่าภายใน24ชั่วโมงนะคะ
ของเสก
EMP อ่ะ
นั่นแหละเสกพี่
ว่าไงพี่
อันไหนเสกอ่ะ
EMP อ่ะเสกมาให้ผมเล่นผมกลัวโดนแบนเนี่ย
จะบ้าหรือไงไม่ได้เสก
เอาไม่ได้เสกเหรอโอเค
มันมีขายอยู่แล้วราคามีแลน
อ๋อ
มีแลนถือได้2อัน
โอเคครับพี่ชายครับพี่
ส่วนไม่มีแลนถือได้ลูกเดียว
โอเคครับพี่ชายขอบคุณมากครับพี่
แล้วเราจะเลือกเลยแต่ว่ามันจะมีอันใหม่ด้วยมั้งมีตังตกลงอนุมัติไหม
อันใหม่ก็คือให้ทดลองฟรีค่ะจากอันแฟร์ถือได้2ก็จะเป็น3
ใช่ห้ามอุ้ม EMP ห้ามอุ้ม ไม่งงใช่ไหม
ไม่งงพี่
ปักแล้วอุ้มไม่ได้
ปักแล้วก็คือเอา คือ จะกักศพไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่อุ้มไม่ได้เลยใช่
โอเคพี่
มาพี่เอา EMP มา ผม
มึงไอ้บารามึงศึกษาไหมว่าไหนอุ้มไม่ได้ไหนอุ้มได้ศึกษาด้วย
ว่าแก๊งเขาถือได้5
ไม่ไอ้อุ้มไม่ได้มันยังไม่ปักมันยังไม่
มีอะไรอีกคิด
สมมติว่ามี
บางรามถามเรื่อง EMP กับสภาครับผมอันนี้ไปละ
ถามแล้วคุณตอบผิดอะคุณคิด
โคตรหาเฮียไอคิดอะ
โอ้โห
มึงหาจัดเลยอะ
ผมวางแผนไปเรียบร้อยเนี่ยคุณยังไงเนี่ย
ก็ รับสภาพแล้วกันไม่เป็นไร
มึงหาจัดอะไอ้เหี้ย
ผมโดนคิดพูดเนี่ย
มันหาไอ้เหี้ยมันรั่ว
สภาพเฉยเลย
มึงคุยดิมึงคุยดิมึงคุยกับนายกดิเอ้ยคุยกับดิ
EMP ที่ทดลองใช้
ทดลอง
ใช้อันนึงค่ะที่ฟรี
ไม่แล้วผมถามเจมวันนั้นทำไมเจมบอกว่าทดลองใช้อยู่ครับยังไม่ได้เปิดขายนี่
เปิดขายตั้งแต่ story ทากาเย่นกับฮกซุนละ
มีประกาศไหมครับ
อันนี้ประกาศไปแล้วนะคะ
มีประกาศไหมให้ดูไหม
มีกฎอยู่ในกฎไอ้เนี่ยใช่ไหมมีตังอะไรนะ
มีประกาศไหมมีประกาศแจ้งไหมว่าขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
ฮะ
แล้วคุณไปมาจากไหนครับมันไม่มีโต๊ะครับคุณไปมาจากไหนอะ
GM เขาไปคราฟมาค่ะ
เจมครับที่ไหนครับ พาผมไปดูโต๊ะได้ไหมครับ
ไอ้คิดพาดูโต๊ะดิคิด
ได้อย่างงี้มันแฟร์ผมตรงไหนคุณเอาของเสกมาให้เขาฟรีให้เขาดูให้เขานี่เนี่ย ผมเล่นตีกันไม่ได้เสียของ แบบไม่ใช่ไม่เสียของนะมันเสียของนะครับคุณมานั่งเสกของแจกอะไรเนี่ยเลอะเทอะจัดเลย
อ่ะเดี๋ยวอธิบายไอ้ EMP ที่ขายก่อนนะมันจะมีแค่สองแบบที่ขาย
ไม่ของขายมาสิครับผมตีกันจริงจังนะผมไม่ได้ตีกันเด็กปัญญาอ่อนตีกันนะ
ใช่
เธอไม่มาก
อันนี้ที่สองขายเนี่ยขายแน่นอนแต่ว่า มันมีอันนึงที่เขาจะให้อันนั้นแล้วแต่เลย แล้วแต่ทางนายกเลยอันนี้พี่ไม่เกี่ยว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
เพราะว่าไอ้ลูกไอ้ที่บอกห้ามอุ้มเพราะฉะนั้นของนายกที่เพิ่งมาใหม่
อยู่ดีจะมาของเสกไหมเขาทดลองใช้ลูกกับผมรั่วเลย เสียของนะเว้ยมานั่งเอาของเสกให้เขาใช้บ้าปะเนี่ย
แล้วก็งั้นรับที่ปกติไปก่อน
เอาครับผม
มันมีอะไรนะ
เออได้เลยเออ
รถพังกับ
รถพังกับบังคับลงรถ
เออบังคับลงรถตอนนี้อันนี้ขายแน่นอน ไอ้สองอันนี้มีมาประกาศเรียบร้อยแล้ว
เออเออสถานที่ครับผม
21เขาเลือกอะไรไปมีทาง
ไม่ถึงอะไรครับพี่
ไปถึง EMP ที่ขายอยู่มันมีสองแบบไง
มันมี
อ๋อบังคับลงรถใช่ไหมโอเค
เอาอะไร
บังคับลงรถ
แต่จ่ายตังค์นะ
จ่ายจ่ายนี่จ่ายครับจ่าย สองแบบนี้จ่ายมีแบบ
เอาบังคับลงรถครับ
โอเค ส่วน อันไปเอาอะไรครับ
เอาหมดเลยครับ
มีสองอย่าง
อ๋อคือเอาสองแบบเนาะ
บัตรประชาชนครับ
เอาสองแบบเลย
เอาอย่างละแบบเนาะ
ส่วนไอ้ที่
ได้ผมได้สามอันไม่ใช่เหรอ
ส่วนไอ้ที่อุ้มไม่ได้นี่
ใช่ก็ ก็ที่เสียเงินนะอย่างละแบบไงแล้วก็ฟรีหนึ่ง
นายกเนาะ
อ๋อโอเค
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวนี่ครับได้แคปยังไอ้เจ๊เจ๊
เฮ้ยใครอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยฮัลโหล
อ่ะมึงคุยไปฟังกูนะคือมัน
มาหนึ่งเพื่อนอยู่ทีซีคุณธุระมึงมาไปรวมกับน้องๆเลยเดี๋ยวมาแป๊บนึงเพื่อนคุณธุระอยู่
กูอยู่ทีซีเพื่อนมารวมแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงว่าไง
ลงรถลงมึงถามดิขอบเขตมันเท่ากันปะลงรถกับไอ้รถ
เท่ากันหมดเท่ากันหมด
งั้นไม่ต้องเอารถพังเอาบังคับลงให้หมดเลยทั้งนั้นนะ
เฮ้ยไปหนึ่งนะเออทีซีผมถามหน่อยไอ้ขอบเขตวงมันเหมือนกันหมดไหมครับ EMP ขอบเขตในการ
น่าจะเท่ากันหมด
ใช้
อันนี้ค่ะ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ของนิตยสาร
งั้นเอาไอ้บังคับลงรถทั้งสามอันเลยครับไอ้รถพังไม่เอา
เลย ไม่ได้ค่ะได้แค่สองอัน แต่ทีเนี้ยมันจะมี cooldown นะคะคุณราม
โอเคโอเคโอเค
30 นาทีนะ ก็คือคุณรามมาใช้อีกอันได้ก็คืออีก30 นาที
ก็คือไม่มึงเอามาครับ รถพังอ่ะสองอันแล้วเอากักศพหนึ่งอันดิไอ้รามไอ้ควาย
ไม่ใช่กูยังไงไฟเนี่ยมันได้ปักได้อันเดียวกูได้30 นาที
ไม่
ไม่แค่ชนิด
ชนิดนั้น
ใช่
อ๋อคือไฟหนึ่งปักได้สองลูกอ่ะ
มึงโง่จังวะ ไม่มึงฟังดิไอ้ควาย สมมติว่ามันมีสองอันใช่ไหมมีห้ามกักกับลงรถใช่ไหมมึงใช้ได้อย่างละอัน30 นาทีไอ้ควาย
ใช่ชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกันน่ะ จะมี cooldown แต่ว่าสามารถมึงใช้ปักได้สองอันเลย อย่างละชนิด
สองอันเลยเหรอครับทีซี
ครับ
แล้วทำไม21ได้แค่ลูกเดียว
มันเป็น
ต่างกันสองอันเลยใช่ไหมครับต่างกันสองอันเลยใช่ไหม
ครับโทษที
อ๋อก็เหมือนอ่ะ
มันต่างกันสอง
ซ้ายกูปักลงรถขวากูปักรถพังได้ถูกไหม
ได้
ที่มีให้
เออโอเคโอเคงั้นก็จะง่าย
มันมีกักศพกับรถกักศพกับก็คือรถพังนั่นแหละสองอย่างนี้
มีแลนตอนนี้ที่ประกาศไปแล้วก็คือจะได้ลูกเดียว
โอเค เข้าใจได้
ส่วนแก๊งที่มีแลน
ได้สาม
จะได้สองลูกครับ
อ้าวเมื่อกี้บอกสามลูก
ไอ้
เขาซื้อ
เมื่อกี้น่าจะเขาจะผิด
เพิ่มหรือเปล่า
แป๊บนึงค่ะ
หรือว่ายังไง
โอ้
มีตังอธิบายตรงนี้เขาหน่อย
ก็คือ
เสียเวลาครับเสียเวลาเอา
เออจะได้ไม่เสียเวลาเขา
จบสักทีครับเสียเวลาครับ
ไอที่อุ้มมาค่ะ ไอที่อุ้มไม่ได้เนี่ย มันเป็นตอนแรกอะของ TC ยังไม่เปิดแป๊บแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง
นี่อันนี้คือสภาพการทำงานของ TC การแต่งตัวเนี่ยนี่คือสภาพ TC ใช่ปะ
โอ้โห
น่าเคารพอะเอาจริงชุดเนี้ย
อันนี้ขอไปด้วยพอดีมันฉุกเฉินจริงๆ มันไม่มีที่เปลี่ยนชุด
โอ้ผมยืนให้คุณเรียกเยอะตั้ง10 นาทีคุณไม่ไปเปลี่ยนกันหน่อยเหรอ
ค่ะ ก็คืออุ้มไม่ได้อะค่ะ มันจะเป็นตัวทดลอง
โคตรหาไอ้เหี้ยเนี่ย
นาน
โคตรหาบอกให้ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรหา
ตัวทดลองอาจจะเป็นตัวทดลองให้ใช้ฟรี
ไอ้ตัวทดลอง
ครับ
เขาไม่เอา
เขาถามว่าไงคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเองเบอร์
พี่คิดผมทำอะไรทำ
เออคิดคำตอบได้ยังเมื่อกี้บอกแป๊บหนึ่ง
ได้ไปครับเสร็จ
อะไรครับว่าไง
เขาไม่ให้กิฟไงพี่ราม
ไอ้เรื่องคราฟไง
อ่ะฮะ
ครับโต๊ะตรงไหน
ก็คือทางทีมงานนะครับปีก็คือให้ทางสภาเนี่ยมีการประกาศใช้อยู่แล้ว แต่ส่วนของเรื่องการค้าโต๊ะครับยังไม่ได้มีการเอาลงตัวครับทางสภาให้ แต่มีในเรื่องของกำหนดการค่าใช้จ่ายอยู่แล้วว่า
ใช่ปะครับ
โดนตัดอะ
แล้วผมต้องเล่นยังไงครับเล่นกับของเสกก่อนหรือว่าอะไร
ทั้งคู่อะครับก็คือมันเป็นของจากทางสภาแค่ทางทีมงานยังไม่ได้ลงตัวครับให้เฉย
เอาแล้วคุณเอางี้คุณเอาเกาะกับเพนไหมาให้ผมมาเดี๋ยวผมจะเล่นกับเขาเล่นกับของเสกก่อน
EMP ก็อันนี้ไงครับของประเทศก็ลง
ว่าไง
ไม่ก็เกาะที่มันไม่เสียเกาะไม่เสียอะไรก็ได้มาก็ได้
ไอบอล
ที่มันไม่เสียของอะ
เทรดยังรถกูอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
มาคุยเรื่องอีกคันนึงเนี่ย
ในเรื่องของ EMP
รอเจียมครับ
สรุปว่าทดลองใช้หรือว่ายังไงครับ
EMP สองประเภท
เออมึง
แต่ EMP ประเภทหลังอะที่เขาจะมาเสริมให้อะอันนั้นนะเขาให้ลองใช้แต่ถ้าเราไม่รับไว้
ก็ผมไม่ได้ไง ผมจะไปเอาทำไมล่ะเออผมจะยอมเสียเปรียบทำไมอะ
ได้ ได้ครับ อันเนี้ยได้ครับ
สรุปได้หรือไม่ได้อะ
อันนี้ฟังก่อนนะไอ้ลูกไอ้
งั้นผมไม่เอาไง
คิดมานี่หน่อยดิ
ผมไม่เอา
ถ้าไม่รับก็ไม่ได้ทั้งคู่เท่านั้นครับ
นายผมแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
คิด
จบยังครับ
ก็เดี๋ยวรอรับสัญญาได้เลย แล้วก็
ลูกแรกยังไม่ได้เลยครับอ้าวอะไร
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคนเขาเอาของให้อยู่แป๊บหนึ่งครับ ตอนเนี้ยที่มีขายจริงๆจะมี
แต่ว่าผมคาใจเมื่อกี้คิดบอกว่ามีโต๊ะครับแต่รอบนี้บอกไม่มีโต๊ะคิดยังไงเนี่ย
ยังไงนะครับ
พี่อยาก
ไม่คือมันโตครับอะมีครับ แต่แค่ทางทีมงานเนี่ยยังไม่ได้เอาลง
ยังไม่เอาลง
ให้เฉยใช่ครับยังไม่เอาลงให้
แล้วมันควรเอามาเล่นเหรอครับ
แต่ก็มีการซื้อกันปกตินะหมายถึงว่า TC ก็เสียเงินไงก็เสียเงินตามปกติ
มันควรมาเล่นไหมล่ะครับ
มีให้เลยเหรอครับ
คุณก็พูดได้ไง คุณลองมาฟาร์มไหมสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงฟาร์มหา
ไอ้เหี้ยเคียโดนด่าไอ้เหี้ยโคตรหากูเรียกตัวใส่ไฟเลยกูบอกให้กูใส่ไฟมึงเตรียมโดนด่าเลยพวกมึงอะกูใส่ไฟอย่างเดียวกูไม่สนทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปคุยกับแม่ ก็ตามที่เราเข้าใจ คืออย่างตอนเนี้ยเรามีคัน
เช่าทำไม ไอ้ก็ขอดิสมาไง ก็เรื่องของน้อยดิสมาไง
ใช่ก็คือเป็นห้า
ไม่ก็ขอดิสไงน้อยดิสไงน้อยดิสไงอีกคันหนึ่งอะ
21จะเช่าได้สี่
ไม่ยากหรอกเรื่องรถอะ
ใช่
อืม
นี่เขาได้ไม่
เช่าให้ได้แค่สี่คันเท่าอีกแก๊งหนึ่ง
ตีหนึ่งใช่ปะ
เพราะผมก็งงครับว่าทำไมผมต้องทำ
ไอ้ EMP ก็ยังไม่ได้เออ
รอแป๊บ
กูต้องทำไงเนี่ย
รอแป๊บ
กูต้องไปไหนวะ
พี่ใหญ่ฝากแจ้งในวอลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปคุย
แล้วใครเอา EMP ให้เขาหน่อยสิ
ไปไหนเนี่ย
โอ้
ครับ EMP ยังไม่ได้เหรอ
เอาตังไปไหนอะ ตังไปไหนพี่
เอาเขาหรือยังเอาให้เขา
EMP ยังไม่ได้เลยครับพี่นะ
หนูดูแป๊บนึง
ผม
ทำให้หน่อย
ของผมได้ยังครับ TC EMP มีตังค์นะผมได้ยังอ่ะ
เมื่อกี้นึกว่าให้เขาไปแล้วนะเนี่ย
อ้าวผมยังไม่ได้นะเนี่ยผมเลข30เนี่ย
อ่ะแป๊บหนึ่งที่ตามไม่อยู่ครับสักครู่
แป๊บนึงตังน่าจะเอาให้อยู่
นี่คือก็คือยืนรอ EMP ตั้งแต่ EMP ตั้งแต่ก่อนเรียใช่ปะน้องมึงอะที่กูบอกมึงรอใช่ปะ โอ้โห
ไม่เมื่อกี้ตอนนี้มันเหลือเวลาน้อยแล้วไม่ทันให้
ชั่วโมงหนึ่งพระเจ้า EMP ชั่วโมงหนึ่งไปขอหัวกำแพงเลยมีที่ไหนว่างๆวะ ไม่ไหววะ ชั่วโมงหนึ่งรออะไรเนี่ยรอ EMP อันเดียว
ไม่กูไปถือกูปั่นอย่างนั้นแหละไอสัตว์กูจะปั่นไอ้เหี้ยกูจะปั่นหัวกูไม่ถือหรอกไอ้รามถือไปได้กูรู้ กูปั่นไปอะไรไอ้เหี้ย
เบาๆหน่อยนะพี่เบามือให้หน่อยนะพี่
ไม่รู้ อ๋อพี่ไอพีก็แซวเล่นน้องเออ
เออ
ไอ้เหี้ยสีสันเครียดทำไม
หมายถึงเล่นเคสอุ้มไงขับเบาๆให้หน่อย แบบกดเบรกให้หน่อย
เฮ้ยแต่ที่เราคุยกันไว้รู้นะที่เราคุยกันไว้อะ
ฟังพี่นะ
ไม่มีไม่มี
คือตอนเนี้ย UF เขามีสี่ใช่ไหม
อ่า
เขาจะเช่าเพิ่มได้แค่คันหนึ่งเป็นห้าแต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเช่าได้สี่เข้าใจใช่ไหม
ขับเบาๆให้หน่อย พี่รถประมูลเขาไม่รวมรถแลนใช่ปะ
เราอธิบายเข้าไปยังไง
ไม่รู้วะไม่รวม
จริงๆตามหลักมันก็เป็นอย่างนั้นที่พี่อธิพูดไม่ใช่
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
แลนแม่ก็โอ้โหแรงจัดแล้วพวกพี่ก็ถือ
ไม่รวมไม่รวม
5 คัน6 คันอะ
เออไม่รวม
เป็นเทียร์ประมูลเลยนะรถแลนอะ
อืม
ไม่คืออย่างนี้มันจะเป็นรูปแบบนี้อะ
ตอนแรก พวกหนูนั่งนับกันอยู่นะว่าพวกพี่
เออ
แต่ตอนเนี้ยมา
กี่คันประมูล
เคลียร์ EMP เขาก่อน
กี่โมง
เขาจะกินหัวพี่แล้วเนี่ย
กี่โมงครับกี่โมง
กี่โมง
อีก15 นาที
นานเกินผมจะตีกันแล้วเนี่ย
เขารออยู่
ใส่ ผมจะตีกันแล้วเนี่ย
วัยรุ่นใจร้อนด้วยเด็กโอ้โห
เกินครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยออกมาคือซัดได้เลยแล้วเนี่ย
เออ
อะไรไงเนี่ย
เอาเรื่อง EMP ก่อนเคลียร์ทีละเรื่องเดี๋ยวพี่เคลียร์เรื่องรถประมูลให้
รถประมูลน่ะด้วยพี่โห คืออะไรเนี่ย นะ
เอาอะไรบ้างนะคะ
นู่นเร็วเลยนู่น
EMP ผมยังไม่ได้เลย
ก็ห้ามอุ้มเนาะ
ห้ามอุ้มไม่เอาครับห้ามอุ้มไม่เอา
ห้ามอุ้มไม่เอา
ได้ครับใช่
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ไปคราฟมาเหรอครับใช่ไหม EMP มีตังค์
ค่ะไปเอาที่ตู้มา
ครับผม
เจอกันครับพี่เจษเจอกันตอน
เย็เย็นครับเจอน้องครับ
มา
อันนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
400,000ขออนุญาตใส่บินนะคะ
ได้ครับ
โหคิดด้านหน้ายังเงียบเลยอ่ะโห
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
เสร็จแล้วเนาะ เออ ไอ้เหี้ยเออจบไอ้สัส แต่อย่างไอ้เหี้ยกูจะไปเที่ยวไม่ได้ไปเหี้ยนี่ก็จะตีอย่างเดียวเลยแต่อย่างไอ้สัส
เอ้า
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
เปลี่ยนตัวออกมาแล้วครับทีซี
เออ
เออ